ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องของนานะคะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ วันนี้นะคะนาก็เอา อ่าหวยของ ฮานอยนะคะ คือมาลงให้ได้ชมนะคะ คือวันนี้นาก็ลงสายนิดนึงนะคะเนาะ พอดีนาคว่าเอ๊ะฝนมันจะมาตอนช่วงเช้านะคะ ก็เลยแบบ เก็บ แล้วก็แอบของอยู่ที่ร้านนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะคะ คือเปิดคลิปแต่ละคลิปนะคะ ถ้าเป็นสูตรหวยนะคะ หน้าก็จะมีคำเตือนจากช่องนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คือกฎของ อ่า YouTube นะคะ ก็คือเยอะนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือหน้าก็ เปิดช่องทุกครั้งก็ประมาณนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอดีเมื่อกี้หน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่ทีนี้เออติดลูกค้านะคะ ก็ด่วนๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ เมื่อวานเข้าไปที่หลักสี่อันนี้ก็คือเข้า อ่าล่างนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ ดูของวันนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ เมื่อวาน นี่ค่ะ เอ่อ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานของนอย ปกติบนนะคะ ก็เข้าไปที่หลักหกก็คือรวยๆนะคะเนาะ แต่หน้าก็ไม่ได้เปิดชุดประกอบให้ดูนะคะ ท่านใดที่เช่าบูชาชุดสามตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามไปก็คือประมาณนี้นะคะ แล้วก็บนนะคะก็เหมือนกันนะคะ ก็คือสองเด้งนะคะ ก็รวยๆนะคะ สองเด้งนะคะรวยๆนะคะ หน้าไม่ได้เปิดชุดสามตัวโต๊ดนะคะ ท่านใดที่มีก็ดูตามหลักเลยนะคะเนาะ เพราะว่าวันนี้สายละ นี่ค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะ วันที่เจ็ดก็ประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็ชุดล่างนะคะ ชุดล่าง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหน้าขออนุญาต นี่ค่ะ ชุดล่างก็เข้าไปที่หลักหกก็รวยๆนะคะ แล้วก็อ่าของ วี พี คือหลุดนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ดูนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเนาะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นเจ็ดสูตรนะคะ เดี๋ยวนะหน้าให้ดู คือวันนี้ก็เร็วนะคะเนาะของพิเศษ อันนี้แคปเลยนะคะ แคปเลยนะ อันนี้คือเป็นชุดเน้นนะคะเนาะคือวันนี้นาก็ไม่ได้ใช้ชุดองค์ประกอบ อ่า ให้ดูนะคะ เพราะว่ามันสายแล้วก็คือเพื่อนๆพี่ๆที่เช่าบูชาไปนะคะ ก็คือจัดไปตามนั้นเลยนะคะเนาะ แล้วก็อ่า ตัวเจ็ดสูตรนะคะเนาะนี่ค่ะ เจ็ดสูตรนะคะ เมื่อวานเดี๋ยวนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้สี่ เก้าหกมีไหมไม่มี อันนี้สามกับเจ็ด หนึ่งมีไหมหกอันนี้ไม่มี อันนี้เจ็ดนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้ศูนย์กับสี่เข้าสี่เมื่อวานเจ็ดสูตรนะคะเจ็ดสูตรเจ็ดสูตรเข้า หลุดสองสูตรนะคะ เข้าที่ห้าสูตรนะคะเนาะ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะคะเนาะอันนี้ได้เก้ากับหกนะคะ คือจริงๆแล้วคือสูตรหวยนี้นะคะ คือดูไม่ยากนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าใจนะคะเนาะ เอ่อบางทีหน้าก็ได้อธิบายนะคะ บางทีหน้าก็ไม่ได้อธิบายนะคะเนาะพอดีเอ่อ คือจริงๆแล้วทำงานลงในช่อง YouTube เนี่ย คือถามว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าคือชอบนะคะ คือนาคชอบตัวเลขนะคะเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่พี่ที่ชอบตัวเลขก็คือดูนะคะเนาะแล้วก็บางทีก็มีคอมเมนต์มานะคะว่า อ่านาคนะคะก็คือแบบ คือยังไงเนาะก็คือนั้นไม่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  ก็จะพยายามนะคะ คือพยายามปรับปรุงเนาะ <laughs> แต่มันก็คือ คืออย่างว่าเนาะความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเนาะคือหน้าก็ทำตามสูตรของหน้านะคะเนาะอ่าเพื่อนๆที่พี่ท่านใดนะคะ ที่เคยได้ก็คือก็ก็ดูนะคะเนาะถ้าใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะถ้าใครชอบก็คือดูใครไม่ชอบก็คือผ่านนะคะเนาะ คือหน้าก็ทำตามสูตรก็ตามภาษาหน้าค่ะใช่ คือก็จะพยายามนะคะเนาะคือจะพยายาม คือตัวเลขอะน่าจะบอกไว้ให้เลยนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุด แต่ถามว่าถ้า อ่าเราใส่ใจนะคะ หรือ ดูนิดนึงอ่ะน่าเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าคือยังไงวันวันหนึ่งก็ต้องมีคะแนนเข้ามา จะมีน้อยมีมากก็คือตรงนั้นก็คือแล้วแต่เรานะคะเนาะ จะมีน้อยมีมากก็คือตรงนั้นก็คือแล้วแต่เราที่จะกล้านะคะเนาะ ที่จะกล้าวัดใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ คือมันมันก็บ่งบอกนะคะ ใช่ อะไรอะไรมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว สี่ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง สาม ก็มีคนถามมาเหมือนกันนะคะเนาะคอมเมนต์มา ถามว่า น่าคิดอะ น่าคิดน่าคำนวณคือจริงๆแล้วคือแต่ก่อนนาคไม่เอามามามาเสี่ยงนะคะเนาะ คือแต่ทุกวันนี้นาคก็เอามาเสี่ยงนะคะเนาะก็คือเอามา มามาวัดใจนะคะแล้วก็ คือมันก็ต้องมีคะแนนเข้ามานะคะเนาะ แต่แต่ก่อนนะพูดถึงว่าแต่ก่อนนะคะคือนาคไม่นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือจัดไปค่ะ ตามที่เราชอบนะคะ <laughs> อย่าไปเครียดนะคะ <laughs> อย่าไปเครียดค่ะ อากาศมันร้อน ค่ะแคปมาเลยนะคะแคปมาเลยนะคะ คือบางวันนะคะหน้าก็ คือลงช้าลงเร็วก็คือลงนะคะเนาะ คือหน้าก็มีงานของนาคนะคะเนาะก็คือไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะ ก็มี นาคก็จะพยายามนะคะคือจะไม่ยืดเยื้อนะคะคือทำทำทำเสร็จแล้วก็คือจะเอามาลงให้ได้ชมกันเลยนะคะเนาะ เอ่อก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะเนาะก็คือคอมเมนต์มาก็ว่านาคอ่ะ อ่ายืดเยื้อพูดมากคือจริงๆแล้วคนเรามันจะไม่ให้พูดเลยมันก็ไม่ใช่นะคะใช่ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะเพราะว่านาคก็มีปากเนาะ เวลานาคอัดคลิปอย่างเงี้ยนาคก็ต้องพูดนะคะถ้านาคไม่พูด เพื่อนๆพี่ๆก็คือจะไปรู้ได้ยังไงเนาะว่าแบบไหนยังไงคืออันนี้ก็คือ เออแต่ก็ไม่ได้ว่านะคะใช่คือมันมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะคอมเมนต์แบบไหนมาได้หมดค่ะ คือนาคนาคไม่เครียดนะคะเนาะ ใช่นาคไม่เคยเครียดนะคะคือเราทำอารมณ์เราให้ดี เดี๋ยวทุกอย่างก็คือมันก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะใช่ และอีกอย่างหนึ่งนาคก็ไม่ได้ คือมีหน้าที่เอ่อมาทำตัวเลขอย่างเดียวนะคะเนาะใช่ เพราะว่างานนาคเยอะค่ะ งานเยอะนะคะไหนจะงานที่ร้านไหนจะงานสวนและสวน คือมันก็มีนะคะมีใช่ก็มีสวนสวนทุเรียนสวนยางใช่ คืออันนี้มันเป็นงานที่แบบว่าชอบเฉยๆค่ะใช่ นาคไม่ได้มีงานอย่างเดียวนะคะ ที่บ้านมีมีไร่มีสวน เปิดกิจการร้านค้านะคะเนาะนาคไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะก็ให้เพื่อนๆพี่ๆเข้าใจนะคะเนาะ คือจริงๆอ่ะ ที่นาคพูดอ่ะคือนาคอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะคะเนาะ ใช่อยากให้ได้นะคะ อันนี้เนี่ยค่ะแปดอันนี้ก็คือที่แปดอันนี้ศูนย์ไม่มีนี้สี่ไม่มี อยากให้ได้แบบคะแนนเข้ามาอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือหลุดนะคะ เจ็ดสูตรหลุดสองสูตรก็ยังถือว่าใช้ได้นะคะแล้วก็ดูนะคะเนี่ย ชอบสูตรไหนคือจัดไปดูนะคะสูตรหกนี้ก็เดินแบบงามๆนะคะหลังจากต้นๆนี่ก็ท่อนกระแท่นแล้วทีเนี้ยสูตรของเขามันก็เดินยาวก็ถือว่าก็ยังโอเคนะคะเนาะ แล้วก็ดูนะคะสูตรสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งก็กลับมาเดินนะ สูตรเจ็ดก็ยังโอเคอยู่นะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าที่หลักห้านะคะก็คือตัวเด่นนะคะเนาะก็คือว่ากันไปจัดกันไปนะคะเนาะท่านใดชอบ ชอบไม่ชอบจะติชมแบบไหนคือมาได้หมดเลยนะคะใช่มาได้หมดคอมเมนต์มาเลยค่ะ รับได้ทุกอย่างนะคะเนาะใช่นาคทำงานอย่างนี้นาคนาครับได้หมดเลยนะคะ แบบไหนก็ได้ทั้งนั้นนะคะใช่ สบายสบายนะคะอย่าไปเคร่งเครียด คือนาคทำทำตัวเลขนาคยังไม่เครียดเลยนะคะ <laughs> คือสบายสบายนะคะ ถ้าเราไปเคร่งเครียดกับสิ่งที่เราทำมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะเนาะ เราก็เปิดใจแบบกลางๆกว้างๆคือทุกคนมี สิทธิ์คิดนะคะว่าแบบไหนยังไงแต่นาคไม่เคยเครียดนะคะ มาได้หมด สดชื่นตลอดเวลา เราไม่ต้องไปเครียดนะคะใช่คือนาคทำตัวเลขแต่นาคไม่เคยไปเคร่งเครียดกับตัวเลขนะคะ ใช่นาคก็คือคือดูแบบสบายสบายนะคะเพื่อนๆพี่ๆใช่ถ้าชอบก็คือจัดไปแต่ไม่ชอบก็คือเอาไว้ก่อนแล้วก็ผ่านไปนะคะเนาะ ใช่เพราะว่าคนเรามันมันมันความคิดไม่เหมือนกันนะคะ แต่นาคนี่คือแบบสบายสบายนะคะ เราก็ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ จริงๆแล้วนาคก็ไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่บางทีก็ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้อะพูดถึงว่าน่ะ ใช่เนี่ยค่ะเนี่ยก็คือดูเอานะคะ สูตรไหนที่ของเขาเดินดีดูนะคะ ก็คือจัดไป เนี่ยสูตรเจ็ดสูตรเจ็ดก็เดินแบบงามๆนะคะ สูตรเจ็ดเนาะ เอ่อสูตรหกก็เดินแบบงามๆเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ สูตรหกเนาะ เนี่ยสูตรไหนที่เดินดีหน้าก็บอกให้นะคะเนาะหน้าก็แนะนำนะคะ แล้วก็แต่เพื่อนๆนี่พี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคือคนเรามันก็ ความชอบไม่เหมือนกันนะคะ ความชอบไม่เหมือนกัน นาคอาจจะชอบตัวพี่ๆเพื่อนๆก็อาจจะชอบแบบตัวอย่างเงี้ย ใช่ชอบไม่เหมือนกันก็ก็ดูนะคะเนาะแคปเอาเลยนะคะเนาะ คือจริงๆแต่ละคลิปของหน้านะคะ หน้าก็จะใช้เวลาอัดก็ไม่เกินสิบกว่านาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือจะไม่ยืดเยื้อนะคะเนาะ ถ้าอันไหนที่ชอบก็คือบอกว่าชอบนะคะ แต่อันไหนคือให้พิจารณาดูก็เพื่อนๆพี่ๆก็ดูนะคะเนาะหน้าก็ทำตามสูตรนะคะ แต่จะเข้าหรือจะหลุดก็คือทุกอย่างมันก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเนาะ คือบางวันหน้าก็เอามาเสี่ยงนะคะ บางวันถ้านาคมีงานเยอะนาคก็ไม่ได้เอามาเสี่ยงนะคะ ใช่เพราะว่านาคก็ต้องมีงานของนาคนะคะเนาะ แต่ที่นาคพูดอะนาคก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้นะคะเนาะ อยากให้มีคะแนนเข้ามามั่งแต่จริงๆแล้วก็มี คนคิดเยอะแยะค่ะ แต่การคิดคำนวณมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะเนาะแล้วแต่ดวงนะคะ คือที่นาคทำเนี่ยคือมันมันมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มันเป็นแนวทางเท่านั้น แต่ถ้าตัวไหนที่นาคชอบเป็นพิเศษนาคก็จะบอกให้นะคะ คือชอบเป็นพิเศษ เหมือนอย่างหวยรัฐบาลไทยอ่ะใช่ก็คืออันนั้นก็คือความชอบพิเศษ คือ คือจริงๆมันมันน่าลุ้นทั้งหมดนะคะ มันมันมัน มันน่าลุ้นทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวนะ เก้าเจ็ดสอง หวยรัฐบาลไทยอ่ะน่าลุ้นนาคบอกไว้เลยน่าลุ้นมากๆ คือนาคชอบนะคะ ชอบแบบว่าให้คนอ่ะคอมเมนต์มาแล้วก็บอกนะคะ ใช่นาคปรับปรุงได้นะคะเนาะ นาคเป็นคนที่อารมณ์ดีค่ะ ใครจะว่าอะไรคือคือคือไม่เครียดนะคะเนาะ ใช่คือเราแบบสบายสบาย ติชมได้หมดนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นาคจะลงหวยรัฐบาล อ่าไทยนะคะ เป็นชุดล่างเนาะคือเมื่อวานจะลงนะคะ แต่ฝนมันมืดฟ้ามัวแผ่นดินมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนาคทำงานอยู่ที่ร้านนะคะ นาคกลัวฟ้านาคบอกตรงๆเลยคือนาคไม่ลงนะคะนาคกลัวฟ้า ใช่คือนาคก็ต้อง save ตัวเองนะคะ ใช่ เพราะว่าฟ้าแรงเนี่ยมันมันมันไม่ได้นะการทำของพวกนี้ใช่ มันมันอยู่กับเครื่องโทรศัพท์อะ น่ากลัว แต่วันนี้ก็ว่าเดี๋ยวโหลดอันนี้เสร็จนะคะ โหลดของฮานอยเสร็จแล้วหน้าก็จะลง อ่าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อ่าเพื่อนๆพี่ๆรับชมเลยนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คือดูนะคะเนาะถ้าไม่ชอบ ไม่ชอบอย่างแรงก็คือผ่านไปก่อนนะคะ <laughs> ถ้าไม่ชอบอย่างแรงก็คือผ่านไปก่อนนะคะ แต่ถ้าชอบก็คือพิจารณาดูนะคะเนาะเดี๋ยวนะคะ เอานี้นาคลืมขีดเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วถ้านาคไม่ได้อ่า กลับให้นะคะ ถ้านาคไม่ได้กลับให้ก็คือกลับเองได้เลยนะคะเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนี้สี่กับหนึ่งไม่มี อันนี้เจ็ดกับเก้าเนี่ยค่ะ มาทั้งคู่ อันนี้สามกับสองมาทั้งคู่ อันนี้ห้ากับสามอ่ามาห้าไอ้มาสามเนี่ยค่ะ ดูนะคะเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นของฮานอยนะคะ ทั้งสามนอยนะคะ อ่านอยปกติ นอยพิเศษ นอย วี พี ก็คือห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็อ่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะเนาะ จริงๆแล้วนะคะ นาคลงคลิปเอ่อ หวยนะคะ ก็มีของ รัฐบาลไทยของฮานอยนะคะเนาะแล้วก็หวยลาวนะคะ ที่นาคทำลง อ่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ชอบตัวเลขเหมือนกันก็คือจัดไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบก็คือเอาไว้ก่อนนะคะเนาะก็คือผ่านๆนะคะเนาะคือจริงๆแล้วนาคทำงานลงในช่อง YouTube นาคก็ไม่ได้ว่าทำลงในช่องเดียวนะคะ นาคก็จะมีช่องของนาคอีกช่องหนึ่งนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วคือจริงๆอ่ะอ่าเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์มานะคะ ก็คือนาคก็ปรับปรุงนะคะเนาะ คืออ่าวันนี้นาคก็เพิ่งไปดูนะคะเนาะว่าเอ่อก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ <laughs> ว่านาคพูดเยอะ จริงๆนาคไม่ได้พูดเยอะนะคะ แต่นาคที่พูดก็คืออ่าอยากให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยคือดูนะคะว่าหลักเลขอย่างสมมติเนี่ยอะ เนี่ยดูดูนะคะ อย่างสูตรเจ็ดอ่าดูนะคะ อย่างอย่างสูตรเจ็ดเนี่ยของเขามันเดินมาแบบไหน เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ คือนาคอธิบายในสิ่งที่ว่าคือคือสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะเนาะอ่าแล้วนาคก็ฝากนะคะ ฝากช่องของนาคนะคะ ในช่องของนาคก็จะมีพระเครื่องนะคะ ลงเนาะ แล้วก็จะมีอ่าว่านนะคะเนาะแต่ว่าอีกช่องหนึ่งก็คือนาคก็จะทำงานลงอีกช่องนึงค่ะกลางวันนะคะนาคทำงานลงช่องนี้นะคะ แต่กลางคืนนาคก็ไปทำงานลงอีกช่องนึงนะคะเนาะก็คือนาคก็จะแบ่งเวลานะคะ ก็คือมาทำแล้วก็คือกลางวันนี้นาคก็ทำ อ่างานลงช่องนี้แล้วก็คือค้าขายไปด้วยนะคะ คืออาชีพของนาคคือเยอะนะคะ ใช่คือ แต่ละวินาทีหรือหนึ่งนาทีคือมันมีคุณค่านะคะ ใช่ เพราะว่านาคทำงานไม่เคยหยุดนะคะ คือวันหนึ่งก็พักผ่อนแค่ไม่กี่ชั่วโมง กลางคืนกว่านาคจะได้นอนทีตีหนึ่งตีสองนะคะ ใช่นาค นาคก็มีงานของนาคนะคะ ใช่ ซึ่งว่างานนั้นก็คือจริง ๆ แล้วคือมันเป็นงานที่ชื่นชอบทั้งหมดละค่ะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าถูกใจ หรือไม่ถูกใจนาคก็ขอขอบพระคุณนะคะ <laughs> คือจริงๆแล้วคืออย่าไปเครียดนะคะ ใช่ คืออากาศมันร้อนนะคะ อย่าไปเครียดนาคยังไม่เคยเครียดนะคะนาคเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วนาคก็ไม่ค่อยอะไรกับใครนะคะ ใช่ก็คือจริง ๆ แล้วคือ งานที่ทำมันเป็นงานที่ชื่นชอบมาทั้งหมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบก็คือดูไปแล้วก็จัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะเนาะอันนี้ก็คือสิบกว่านาทีแล้วนะคะ เพราะว่าเวลานาคอัดวิดีโอนะคะนาคจะไม่ให้เกินยี่สิบนาที ประมาณนั้นนะคะเนาะคือมันจะยืดเยื้อเกินไปนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นาคก็ อ่าให้เพื่อนๆพี่ๆรวยๆนะคะรวยๆนะคะห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งนะคะ ก็รวยๆนะคะ คลิปนี้เนาะ ก็สวัสดีนะคะ